ม้าอรนภาขอพูดบ้างบอกทนายตั้มเขียนเกินไปอย่าใช้คำว่าตบ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ยอมรับกลายเป็นว่าม้าอรนภาชวนไปกินปูจริงแต่อย่าใช้คำว่าตบนักแสดงหน้าใหม่อ้างทนายตั้มพูดเกินไป ซึ่งเขาทำเอาประเด็นนี้ไม่จบลงง่ายๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ทนายคนดังอย่างทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ประเด็นนักแสดงรุ่นใหญ่ลายครามรับจ็อบพาลูกค้าซึ่งเป็นนักแสดงน้องใหม่ไปเสริมหล่อที่เกาหลีปรากฏว่าไม่พอใจที่ชวนไปกินปูแล้วน้องดาราไม่ไปตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดังนั่นเอง และต่อมาก็มีการโพสต์อัปเดตว่าดารานักแสดงน้องใหม่ได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดผู้ที่ตกเป็นประเด็นนักแสดงรุ่นใหญ่ลายครามนั้นก็คือม้าอรนภาเพราะก่อนหน้าเจ้าตัวได้โพสต์ลงอินสตาแกรมโพสต์รูปไปเกาหลีตั้งแต่เดินทางพร้อมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆและยังโพสต์รูปกินปูอีกด้วยซึ่งม้าอรนภาตอบกับรายการทุบโต๊ะข่าว โดยเจ้าตัวได้บอกว่าที่ทนายคนดังเขียนมันเกินไปอย่าใช้คำว่าตบตนเองไม่มีอะไรจะพูดและไม่ใช่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วไม่ใช่คนดังและไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร และเมื่อถามถึงเรื่องที่นักแสดงน้องใหม่ได้แจ้งความไปแล้วนั้นทางด้านม้าอรนภาบอกว่าไม่ทราบ แล้วเรื่องทำศัลยกรรมน้องทำเสร็จแล้วตนเองก็ดูแลอยู่ รอจนวันตัดไปแล้วค่อยกลับอยู่ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 65 นั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องดังกล่าวตนเองคุยและปรับความเข้าใจไปจนจบแล้วไม่มีอะไรก็พูดคุยกันธรรมดาและม้าอรนภาบอกอีกว่าหากจะชี้แจงใดๆจะมีการชี้แจงในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ซึ่งเจ้าตัวยังบอกว่าจริงๆไม่จำเป็นเพราะตนเองได้ออกจากวงการไปแล้วซึ่งทางด้านของทนายตั้มษิทราได้โพสต์ผ่านโซเชียลอีกว่าติดตามเพจนี้กันให้ดีๆบ่ายวันนี้ผมจะเปิดคลิปชวนกินปูโดยก่อนหน้านี้ทนายตั้มได้โพสต์ไว้แล้วว่าหลักฐานมีอีกเยอะซึ่งก่อนหน้านี้ทนายตั้มได้โพสต์ถึงคำพูดของฝั่งผู้เสียหายไว้ว่านี่คือความรู้สึกของลูกความของผมนะครับสติผมกระเจิงมากครับพี่ตั้มขาสั่นใจสั่นไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อน ต้องเปลี่ยนโรงแรมหนีเพราะนอนห้องติดกันผมไม่ได้กลัวเขาแต่ผมไม่อยากเจอขอปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่จัดการแล้วกันผมก็ไม่คิดว่าข่าวจะไปขนาดนี้แต่ผมต้องปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองครับไม่ควรปล่อยผ่านการทำร้ายกันจนตอนนี้เขายังไม่รู้สึกผิดอะไรเลยและไปพูดกับคนอื่นเหมือนผมโกหก เรื่องราวนี้จะจบยังไงคงต้องติดตามต่อกันยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรเพราะแว่วมาว่าคนที่ไม่ยอมจริงๆก็คือครอบครัวของผู้เสียหายนั่นเองนะครับผม